สวัสดีครับ ก็พบกันนะครับประจำวันที่ 5 ถึง 10 เมษายน 2564 นะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะตลาดเนี่ยเรียกได้ว่า มีข่าวดีนะครับในเรื่องของตัว Infrastructure Bill นะครับจากทางฝั่งของทางสหรัฐนะครับที่ทางรัฐบาลของทางโจไบเดนเนี่ยพยายามที่จะนำเสนอร่างดังกล่าวขึ้นมานะครับซึ่ง นะครับ sentiment เชิงบวกในเรื่องของตัว Fiscal Stimulus อีกก้อนหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งตัว Infra Bill เนี่ยก็มาเรียกว่า outweigh นะครับตัว market concern ทั้งในเรื่องของตัวของ bond yield นะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยนะครับปรับตัว ทำ new high ขึ้นไปนะครับในหลายตลาดนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญเนี่ยก็คือตัว S&P 500 นะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไปแตะจุดที่เรียกว่า 4,000 นะครับทะลุ 4,000 จุดขึ้นไปเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์ก็ถือว่าเป็น sentiment ที่ค่อนข้าง healthy กับตลาดมากๆนะครับส่วน VIX Index นะครับก็ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจาก 19 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเหลือตอนนี้ประมาณสัก 16-17 แล้วนะครับก็สะท้อนว่า condition ตลาดตอนนี้ค่อนข้างที่จะ favor ให้หุ้น rebound ขึ้นมานะครับได้หายใจหายคอกันบ้างโดยเฉพาะยิ่งอย่างหุ้น tech นะครับกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีนะอย่างตัว NASDAQ นะครับปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าดูในไส้เนี่ยก็จะพบว่าตัวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงๆก็คือกลุ่มที่เป็นแก๊งที่เป็น Semiconductor แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์นะครับอันนี้คือพระเอกหลักที่อยู่ ในส่วนของกลุ่มตัว NASDAQ นะครับส่วนทาง ภูมิภาคอื่นๆนะครับอย่างตัวยุโรปเองเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ นะครับสอดคล้องกับทางฝั่งอเมริกานะครับตอบรับข่าวเรื่องของตัว Fiscal Bill Infrastructure Bill เนี่ยค่อนข้างดีนะครับขึ้นมา 1.2 1.4% ตามลำดับนะครับส่วนตัว อื่นๆนะครับก็มีเรื่องของตัว วัคซีนนะครับในส่วนของตัวยุโรปเองเนี่ยก็เป็นภาพที่ว่าตอนนี้อาจจะมีความเป็นไปได้นะว่าวัคซีนตอนนี้ค่อนข้างขาดแคลนในฝั่งของ EU นะครับแล้วก็ทำค่อนข้างช้ากว่าที่เป้าเนี่ยเขาก็เลยมีคนพูดถึงนะครับการที่หลายๆประเทศชั้นนำเนี่ยฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยเริ่มไปคุยกับรัสเซียแล้ว นะครับเพื่อจะขอซื้อตัวสปุตนิกนะครับสปุตนิก 5เนี่ยครับของตัวรัสเซียเนี่ยซึ่ง ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะเข้ามาเติมพอร์ตเร็วตัวของวัคซีนพอร์ตอีกเรื่องหนึ่งนะครับในขณะที่ถ้าดูตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะเงินเฟ้อนะครับแม้ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นใน เดือนที่ผ่านมา 1.3% แต่เขามองว่าเป็น temporary factor นะครับแล้วก็คริสตินลากาดเองเนี่ยก็บอกว่าไอ้ตัว QE ฉุกเฉินเนี่ยยังไม่คิดว่าจะจบได้เร็วๆนะเพราะเศรษฐกิจยังต้องนี้อีกมากนะครับอันนี้คือ ฝั่งของทางยุโรปส่วนทางญี่ปุ่นนะครับก็เริ่ม rebound ขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับนำมาโดยในฝั่งตัวนิเคอิ นะครับแล้วก็ถ้าดูจริงๆเนี่ย หลักๆเคสตอนนี้กลับมาเร่งตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในรอบ6สัปดาห์ทะลุ 10,000 คนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าดูในฝั่งตัว Retail Sale ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมา Retail Sale เนี่ยก็หดตัวลง 1.5% นะครับส่วนตัว Industrial Production นะครับก็ปรับตัวลดลงมากกว่าที่ตลาดคาด 2.1% ซึ่งเราก็มองว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ มีความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจ บริบท ในภาพใหญ่นะครับโดยทั่วโลกจริงๆเรียกได้ว่าอาจจะเป็น region ที่ laggard ที่สุด ในมุมมองของผมนะครับเราคิดว่าระยะตรงนี้เนี่ยนะครับตราบใดที่ยังไม่ผ่าน ตัวเศรษฐกิจช่วงจุดต่ำสุดไปเนี่ยผมมองว่าก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกระยะหนึ่งนะครับแล้วก็กว่าที่เศรษฐกิจโดยรอบ จะกลับมาเป็นปกติส่วนทางจีนนะครับก็ มีประเด็นนะครับในเรื่องของตัว ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรในสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆในฝั่งของตัว PMI เนี่ยนะครับไอตัว หลักๆเนี่ยออกมาก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่า ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ถ้าเป็น PMI ตัวหลักซึ่งอิงจาก State Own นะหรือพวก SOE เนี่ยก็ถือว่าออกมาบีทค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าถ้าดูในกลุ่มที่เป็นจัดทำในภาคเอกชนหรือตัวสายสินเนี่ยก็จะพบว่าตัวเลขเศรษฐกิจนะครับอาจจะมิสจากที่ตลาดคาด 51.4 ออกมา 50.6 แต่ในแง่ดีคือยังสามารถขยายตัวได้ดีนะครับส่วนตัว PPI นะคือเงินเฟ้อของฝั่งผู้ผลิตก็ยังเร่งตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ spill over มาในส่วนตัว CPI นะครับอันนี้ก็ แน่นอนเป็นการ confirm ว่าในภาคการผลิตเนี่ยซึ่งมันดีมาอยู่แล้วเนี่ยก็ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ยังคิดว่าเป็นการกระตุ้นในเรื่องของการลงทุนในฝั่งของ manufacturing investment ในภาพใหญ่ยังคิดว่าจีนยังเศรษฐกิจยังค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับประมาณสัก 2-3% ในภาพใหญ่นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับตลาดทั่วโลกส่วนถ้าดูเป็นราย sector นะครับก็จะมีกลุ่มที่เป็น consumer discretionary แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยนะครับที่เป็นตัวนำตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนค่าเงินดอลลาร์นะครับยังคงแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับทะลุมา 93 ละราคาน้ำมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณสัก 1% ขึ้นนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนถ้าดูในส่วนของ ตัว Treasury นะครับ Treasury จริงๆนะครับ ก็เห็นจุดสังเกตคือว่า ในส่วนของตัว bond yield 10 ปีเนี่ยเป็นตัวที่ sensitive กับตลาดมาตลอดในช่วงหลังแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกับ ข่าวในเรื่องของตัว infrastructure bill เนี่ยเป็นตัวที่ outweigh นะครับความสัมพันธ์ระหว่างตัว yield กับการขึ้นลงของหุ้นโดยเฉพาะหุ้นเทคเนี่ย ออกไปชั่วขณะนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดน่าสังเกตเหมือนกันนะครับ ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่าเข้ามาช่วยชีวิตต่อลมหายใจให้หุ้นกลุ่มเทคเป็นระยะสั้นนะแต่ว่า risk เดิมจริงๆก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ตัวถ้าดูจริงๆในส่วนของตัว Treasury เนี่ยนะค่อนข้างอิงกับ ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ แม้ว่าในช่วงระหว่างสัปดาห์เนี่ยมันจะมีตัวเลขทั้งที่ โอเคแล้วไม่โอเค คือในส่วนของตัว ISM เนี่ยทะลุสูงสุดในรอบเกือบนะครับในรอบเกือบ หลาย ๆ ปีเลยนะครับ ในขณะที่ในฝั่งของตัวการจ้างงานนะInitial Jobless Claim อาจจะ miss ไปบ้างนะครับ ตรงที่ว่ากลับมาเร่งตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร พวก non farm payroll ยังสามารถที่จะนะครับเพิ่มตำแหน่งงานนะจากที่ตลาดคาดการณ์6แสนเนี่ยประมาณ9ล้านนะครับ ถ้าเทียบในบริบทใหญ่นะบริบทใหญ่ก็จะพบว่า ไอการที่ตอนนี้นะครับคนที่ว่างงานนะปัจจุบันเนี่ย ก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาคือช่วงภาวะปกตินะครับในช่วงที่ US เนี่ยอยู่ในช่วงที่เป็นภาวะปกติเนี่ย สิ่งที่เรียกว่า non farm payroll ในตลาดเนี่ยอยู่จะมี การจ้างงานตรงนี้พวก non farm payroll ประมาณสัก 150 ถึง 155 ล้านนะครับจุดต่ำสุดจริงๆที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดนะครับจาก 150 ล้านเนี่ยหย่อนไปเหลือ 130 ล้าน แล้วตอนนี้กลับมาสักครึ่งทาง นะครับตอนนี้กำลังจะพ้นน้ำที่ 145 ล้าน แต่ยังเหลือ gap ตรงนี้อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของตัว unemployment rate เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแม้ว่าจะปรับลดลงแต่ยังเหลือ room อีกสักระยะเหมือนกันที่จะเขาเรียกว่า fulfill กับสิ่งเดิมที่อยู่ในเลเวลประมาณ 35%นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมองว่าระยะตรงนี้นะครับเฟด ยังอาจจะไม่ถอนคันเร่งโดยเร็ว นะครับยังคงอัดฉีดอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังคงไม่ทำอะไรจนกว่าที่จะถึงระดับใกล้ 2%นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามอง ส่วน ในแง่ของ ตัว นะครับรายภูมิภาคเนี่ยค่อนข้าง ไปในเชิงค่อนข้าง mix นะครับมีตลาดเวียดนามซึ่งเบรก1,200 ไปแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำ performance ได้ค่อนข้างดีมากนะครับ fund flow เนี่ยกลับมาเข้าเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนถ้าดูนะครับตัวเลขที่เศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์ก่อนนะครับก็จะมีตัว US Initial Jobless Claim ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับกลับมาเร่งตัวนะจากแรกคนคาด 600,000นะกลับขึ้นมา 701,000นะครับ ISM นะครับ ISM ตรงนี้เนี่ย นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ ได้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับอยู่ที่ 62.5 สูงในรอบเกือบ 30 กว่าปี นะครับแล้วก็ ตัว unemployment rate ปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะครับเหลือระดับสัก 6.2% ในขณะที่ US Non-Farm Payroll ที่เล่าให้ฟังไป add ตำแหน่งงานเข้ามานะครับเกือบ1ล้านตำแหน่งนะครับอันนี้สะท้อนว่าโอเค jobless claim นะครับแม้ว่าจะมี spike ขึ้นมาบ้าง แต่ว่าผมมองว่าจากการที่ confirm trend ว่ามันลงไม่ลง จริงๆเนี่ยอาจจะให้ระยะเวลาอีกสัก 1-2 สัปดาห์เพื่อดู เทรนด์ที่ชัดเจนขึ้นมานั่นคือประเด็นที่ 1 แล้วก็ที่สำคัญนะดู ลักษณะของตัวการจ้างงานเนี่ยเริ่มเร่งตัวขึ้น แล้วก็น่าสนใจนะครับเพิ่มขึ้นกว่าที่ตลาดคาดการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงยังมองว่า inflation ยังเป็นความเสี่ยงอยู่แม้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาช่วยนะครับแต่ว่าสุดท้าย risk ยังคงเดิมนะครับเพียงว่าระยะสั้นอาจจะมีfactor อื่นที่เข้ามาช่วยนะครับเข้ามาช่วยในการทำให้ตลาดเนี่ย rebound ขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้นะครับมาดูในตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็แน่นอนดู jobless claim confirm trend เนี่ย ขออีกสัก2ถึง3สัปดาห์เพื่อจะดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ดูต้นสัปดาห์วันจันทร์ก็จะมี ISM non manufacturing ก็คือภาคบริการเนี่ยดูว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ภาคการผลิตเนี่ยบ่งชี้ว่าคนค่อนข้างมั่นใจมากๆแล้วนะครับส่วนวันศุกร์ก็จะมีเรื่องของ PPI เงินเฟ้อฝั่งของผู้ผลิตนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องดูนะส่วนยูโรโซนก็จะมีตัว Markit นะครับ PMI ที่ต้องจับตาดูนะแล้วก็ตัว statement จาก ECB นะครับส่วนถ้าดูนะความสัมพันธ์ช่วงนี้ตลาดคงไม่หนีพ้น3ปัจจัยนี้แต่ว่าในช่วง 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับสิ่งที่อยู่ใน headline ตลาดเนี่ยจริงๆคงจะ น่าจะกลับมาโฟกัสนะครับเรื่องของตัว bond yield อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคนพูดถึงเรื่องของตัว fiscal ไปเยอะแล้วนะครับจากนโยบายทางฝั่งของโจไบเดนเรื่อง infrastructure bill ตอนนี้ผ่านชงขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ต้องผ่านสวให้ได้ซึ่งต้องการนี้ถึง60เสียงพูดง่ายๆคือต้องการเสียงล็อบบี้เพิ่มขึ้นอีก10เสียงซึ่งมองว่าก็อาจจะไม่ง่ายแล้ว อาจจะ ทำได้ช้ากว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับซึ่งถ้ามันผ่าน infra bill จริงในไส้จริงมันมีพูดถึงเรื่องภาษีนะภาษีในภาษีจริงๆเนี่ยจะเป็นเน้นในเรื่องของตัว corporate tax นะครับอันนี้คือ headline ที่จะเกิดขึ้นในช่วงถัดไปส่วนในเรื่องของตัว เงินเฟ้อนะครับนี่ผมยังมองเป็น risk เดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีนัยยะต่อตลาดในระดับถัดไปแน่นอนเพราะฉะนั้น strategy เนี่ยเรามองว่าแม้ตลาดจะ rebound ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าไม่ถึง 2% ในส่วนของ earning yield gap นะครับผมมองว่า ยังต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะยิ่งหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะถ้าใครเข้าช่วงนี้เพราะเห็นด้วยเหตุผลว่าเฮ้ย tech เริ่ม rebound ขึ้นมาผมในมุมมองส่วนตัวยังไม่คิดว่า leg ตรงนี้เนี่ยที่มัน rebound ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นระยะยาวนะมองว่ายังเป็น short life อยู่แล้วก็ strategy ยังคงเดิมนะ short term ก็ยังชอบอะไรที่เป็น cyclical theme อยู่นะครับส่วน mid long term แน่นอนเราโฟกัสว่าถ้าเร่งตัวเข้าใกล้ 2% เมื่อไหร่แล้วถ้า yield ผ่านจุด high เดิมในระยะสั้นๆตรงนี้นะครับเกิน 1.8 ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่าเริ่มจะกระทบอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือคำแนะนำนะครับสำหรับเดือนเมษายน 2564 นะครับสำหรับท่านใดถ้ามีคำถามต้องการขอรับหนังสือ ชี้ชวนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุน Asset Plus นะครับหรือติดต่อที่เบอร์ Customer Care 026721111 นะครับสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ